คำเอ๊ยแต่ก็นล้ลาไแตงนะมก่กนมาเด้อกิดสมมอบคำเจ้าประเดียดอุ๊ยจะคดกคุย ะะอะไรก็ตดวเริ่มมาเด้อพีนอ่น้องนี่ก็กวดก็กวดไล่ใส่จนดำไปเห็นไหมไลกันเจ้ ได้แตกอืมผสมมังมอง,มองกันมึงดิ้นปิน้นก็มี่เอือนเซลเกนบริเก็บมาอเจ้ามัมงม

Boleh pala, jangan bobot. Si hafan, karena bok lain dengan si hafan. Pret, tuahin. Sore pun cium banget. Sơn bà đẹp nội Sơn mm -hmm. Sơn hẹn, sơn hẹn Ông này hẹn hẹn Hãy subscribe อืมอ้อซัมจีฮาฟ้าเนี่ยมกินไหมน่อยาเย็บถ่างกินพวกขดหอดนี่พี่น่อยมึงย่งอยู่นี่ตู้เย็นก็ย่งงมึง สุป่าววาเ่ยมอยากกินฟันกินบ้าเลือดสมสมพี่น้องเอ้ยสมสมเปรี้ยวเปรี้ยวอืม แหวมถวยเจลกันอุ้ยอะไรมืเปลือกมันพวกมากินเปลือกปอกพวงนี่เปลือกมันหยาบมองซ้ำแล้วรูเปลือกหยาบ kip nè si mi con này con sẻ hết rồi pìn ong kim pha chi ta hãy bưng xong này đã bye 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 bye